ถ้าหากวันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า เรายังหายใจอยู่ นั่นหมายความว่าเรายังมีชีวิตอยู่ นั่นคือความโชคดีบนความโชคดี ที่อย่างน้อย เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ คำถามก็คือ เราจะเอาความโชคดีนี้ ใช้ร่างกายและจิตใจนี้ ที่เราอาศัยอยู่นี้เอาไปทำอะไร ทำกุศล หรืออกุศล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก จากการสำรวจ ขององค์การอนามัยโลกในปี 2022 มีคนฆ่าตัวตายเกือบ1 ล้านคนใน1 ปี นั่นหมายความว่าในทุกๆ 40 วินาทีจะมีคนฆ่าตัวตาย1 คน ฉะนั้นแล้ว พวกเราทั้งหลายจงเห็นคุณค่าของการได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วใช้โอกาสนี้พัฒนาชีวิตและจิตใจ ด้วยหนทางอันประเสริฐ นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ให้มรดก เป็นมรดกธรรมให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ว่าโดยย่อก็คือศีลสมาธิปัญญา นำไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามด้วยเทอญเอาสาธุ